ก็ สวัสดีครับกลับมาอีกรอบหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้จะมาแนะนำกริ่ง รุ่นหนึ่งอีกรุ่นหนึ่งของหลวงปู่เจียมอติสโยนะครับผม เป็นกริ่ง เนื้อนวโลหะเนื้อเดียวมีเนื้อเดียวนะครับผม สร้างปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด องค์ในรูปเนี้ยองค์นี้จะเลี่ยม กันน้ำมาให้มาไว้นะครับเรียกกันน้ำไว้แล้ว เรียกกันน้ำไว้อืมเรียกกันน้ำ มาตรงนี้จะเป็นกล่องนะครับผม กล่องเลยครับหลวงปู่เจียมอติสโย จะสร้างโดยโรงเรียนสังขะจังหวัดอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จะมีอยู่ เนื้อเดียว เป็นเนื้อนวโลหะนะครับผม จำนวนจะสร้าง สาม พันห้าร้อย องค์นะครับผม สร้างโดยโรงเรียนสังขะอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ มีเนื้อนวโลหะอย่างเดียว ด้านล่าง จะมีปีพศนะครับระบุปีพศต่อ ปีสองห้าสามแปด ตัวอุดกิ่งจะนะครับเป็นตัวอุดตัวทองแดงแล้วจะมี โค้ด ข้างๆในองค์นี้เลี่ยมไว้เลยมองไม่เห็นนะครับผมดู ด้านหลังจะระบุว่า อติสโยนะครับผมอติสโย อติสโย ด้านหน้าโอเคนะครับผมเป็นกิ่ง หลวงปู่เจียมรุ่นอติสโยเนื้อนวโลหะจัดสร้าง เพียง สามพันห้าร้อย องค์เท่านั้นนะครับผม จัดสร้างโดยโรงเรียนสังขะอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ นะครับ โอเคครับผมวงนี้ เนื้อหาข้อมูลน้อย ครับผมสวัสดีครับ